อยากตักโล่าเอ็นเจ็บนิ้วค่ะทุกคนทำไปทั่วเลยอาจจะเก๊กเก๊ลางๆบ้างก็อย่าว่ากันเฮ้ยพอสะก้อนี้เสวัสดีสวัสดีค่ะ Ken? Nu ska vi plocka kantareller, ja. lite i tanken. Hoppas vi hittar några. Okej. Okay. Tror de lite mer topp i nu. ต้องตัดนิดหน่อยเดียมยมอนี่ไปก่อน Då så! ska okay. vi ta och kolla på någon av dem Är de fina? Då plockar lite så... Så här, en liten blomma. som man kan ta loss den. Ja ah, du ser!

ยกแขนมืพกฮสักทานมพกยาอืมนะพกบเลยนะเฮ้ยไปขอบพระทานซลุกโซอเก่งมากครับลุกอขอบพระทานอินน์ซโซโอ่ะมาขันยแบบได้มาขันย์โซอมตะสวัสดีโซบขอบคุณครับอืมขอบผม น้องยังมีส่วนร่วมนะคะยึดตึดถือแทักซูมิกแย้ตุติเด็อิอิวเฮ่แซมแซมแซมมาพลัสสมิฮิตาเบบี้โอ้ my god โอ้ my god wow. ma, ah ้าวเก็บเมื่อเก็บทุกปีก็เป็นทุกปีอย่างเงี้ยัล l l o ฟรัมมาได้ฟีนักแซดแล้ว คือคุณจะคุหรนี่ยเดากันกแล้จะคุกันจะคุยอไรอี้ว่ยคกันอีกแล้วอะไรกันอีกแล้วเนี่ยคุณจะุกันอล้เนี่อะไรกอีแล่ยอะอีกแล้วเนี่ยคุณจะคุยอะไอ่อะไกอีกแล้วเนี่ยคคุยออีกแล้วเนียคุณจะคุยอแล้วเุณคุยอ้ย ไม่แปลงไปตรงนั้นดีกว่าเดี๋ยวเงยขึ้นอีกน,นิดนึงเนาะจะได้เห็นหมดสุสดแกเก็บนิ้วค่ะทุกคนทําไปทั่วเลยอาจจะเกลี้กักกกางๆบ้างก็อย่าว่ากันเด้อ ทุกคนคนสั่งทั้งผลไม้สั่งทั้งเห็ด mm hmm. มันปูเห็ดพึ่งหวานจากสีไปหาหมองใดเ้เขาไอ้ผลไม้อาจะไปเก็บได้นะแต่มันไม่มีเวลาป่าน,นั้นจ้ะทุกคน mm hmm. น้องก็อยากเก็บช่วยแนตะ่ทุกคนเอ้ย mm hmm. เพราะว่าดังต้องรีบเก็บนะเพราะว่ายุงมันมทักสุมิก ยุงมันอันนี้ลูกไงต้องเอานี่ออกด้วยขอบคุณรัพชม้ะขัดดาสุดจำเป็นไหม มยุ่งเยอะมากเลยฮอด้วยฮอดเอ็กซ์กริ้งมันมุสตฮอนเน็ตใเยอะ้นนี่เพราะแต่แดนเร่งไห้แตดนฮันมุสตะฮอนเน็ตพอดตกีแคันสตทรื่เด็กๆเราฟิกวเดยเดี๋ยวจว่าสวัสดีบอสซิป่าช็อมอสซ์กูรเาแดนแค่ักมิกิเบี den är enkel för dig att jag Ja men. Måste ha nät och ha den också ha ha nät. Jag ju den stupet. Och så. Papa. Se. Smarta kan. Den är inte så varm den nätet. Eller hur? Nu Här. Grep där nån med. Låt ขอบคุณครับยุงยุงเกาะลูกกัดลูกยุงเยอะมากเลยมาเข้าในป่าเนี่ยเงี้ย มาทุกคนดูค่ะลูกฉันหนูไม่เห็นมาทุกคนเดี๋ยวเอาก่อนน้องเหยียบไปหมดเออเออเยดี๋ยวยจะดึกติดเอ็กซ์คลูนกันดูคลิปปะวีลอกกนันวีคอมันจะมีบบันเตอร์ีนไม่ยอลิกกันไดรสล ็ไหมบนเห็นไหมไม่ o ม่บนโอ้ t อเห็นไมทุกคนต้องพับต้องไว้ในโหลดอ่ะจั Du จดี่แค้นคุณก็จะม a ส e n งที่จะช่ว r ีหัง l ร e r เยล่าแน่ u อนคุณ r ็จะสิ่งท r ่จะช่วยทีหลังหรือเปล่าแน่นอ i คุณก็ s t สิ่งที r จะช่วย r ีห p ัง i รือเปอ โชคดีะะอะไรเก็บแต่ตัวใหญ่ๆทุกคนเอ้ยดอกใหญ่ๆมันไม,ม,ม่เดนตัดคลิปอปะจาก่คือ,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 อคุณพอตัดนะคะงันไม่ไหวยุงยุงกัดลูกมาด,ด คุณพ่อมาตัดเก็บให้คุณพ่อตัดขาแม่ตัดไม่ไหวทุกคนแม ok um> ่เจ็บมือมากเดยเป็นเก๊ๆกลางๆไปเลยอักตะไดบอกกลอนนะเบบี้อ um> ินจะทรามบาโพรระวังนะลูกระวัง mm อักตะไดบอกกลัก Ah, hè, bởi vì bọc con đấy. Hạc tao, ui ca canh anh ơi bung luôn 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 vậy Yeah. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Wow. ดนแล้วตัวอะไรดันรู้ดูคูดะอ,อันเด็กฝีนัน่นคว้าโอ๊ยอย,อย้อยย้อยดูห้อยเขาจกไปแล้วพี่นออ้องเอ๋ยที่จงไว้นหะ้แม่บอกแล้วอย่าจงเอาไว้หมดเราไม่เอาเขาก็เอานี่จ้านี่เอาเอาตรงนี้ก่อนนะคนนั่งเฝ้าจะเอ๋ยจะเอ๋ย กันอะตรงนี้โคตรโอ้โหยากเงี้ยนะโอ้โหโดนไม่ได้เลยทุกคนเอ้ยรอยเขาเหยียบไปแล้วใช่รอยก็เหยียึบหรอรอยอันนี้เหยียบสัตย์ยึบ ลุนขาค่ะเรื่องขาดีไปขอบคุณครับอจะไปมาพลูกกันเก็บเลยครับลูกเก็บเลย

เอาอยากก็ต้องแบบนี้แหละขอบคุณครับเห็นไหมเอามีดก็มือคืนมาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเก็บยากมันผุขอบคุณครับผมโอ้ผุคักผุแน่ไป Svamp, det betyder fin svamp. <risan> Eller hur? Mm. <fram> Tack så mycket, baby. Den allra viktiga babyskan jag ta någon. Annars får någon annan ta dem. Det här är inte någon vass i alla fall. <fram> De det kommer inte en bara. Tack så mycket. ดลิอดิโอ้โู่ักสมาเกบบี้ดูเดตต์สนับบ้าเดเมนขอบคุณครับเดียวแต่สนับเดเอลับลุปะ ทุกคนแก้ตรงนี้